สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปวันนี้นะเราก็มี สิบ อันดับเกมแนว RPG ครับหรือเกมแนวสวมบทบาทนั่นแหละครับที่ลงสโตร์มือถือบ้านเรานะส่วนจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจและก็น่าเล่นกันบ้างครับก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด sub ให้กับช่องของ SeaSonTH Studio กันด้วยนะครับ อันดับที่ สิบ King Race เกมที่จะพาเราเข้าไปค้นพบและครอบครองดาบศักดิ์สิทธิ์ครับโดยก็ไม่รู้เลยว่านั่นเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามระหว่างมนุษย์และก็เทพธิดานั่นเองภายในตัวเกมนอกจากที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นตัวละครเอกแล้วยังสามารถเล่นเป็นตัวละครอื่นๆได้อีกด้วยนะครับแถมยังมีระบบให้เล่นหลากหลายทั้งในส่วนของดันเจียนหอคอยและก็การต่อสู้กับผู้เล่นด้วยกันอีกทั้งตัวเกมเนี่ยยังมาพร้อมกับเนื้อเรื่องที่ชวนน่าติดตามและยังมีตัวละครที่มีเสน่ห์มากๆอีกหลายตัวครับเท่านั้นยังไม่พอนะเสียงดนตรีของเกมนี้เนี่ยก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีอีกด้วยครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองนะต้องขอแนะนำว่าเกมนี้ถ้าลองแล้วเนี่ยฟินกันอย่างแน่นอนละครับ อันดับที่ เก้า Honkai Impact เกมมือถือฟอร์มยักษ์จากค่ายมิโฮโยครับที่ถือว่าเป็นโคตรเกมอนิเมะเลยก็ว่าได้นะโดยเฉพาะเกมเมอร์ที่ชื่นชอบลายเส้นแบบสไตล์ญี่ปุ่นครับก็น่าจะถูกใจเกมนี้อยู่ไม่น้อยเลยละครับตัวเกมนั้นมาพร้อมกับงานภาพกราฟิกที่เรียกได้ว่าสวยสุดๆนะทั้งบรรยากาศฉากและรายละเอียดของตัวละครเนี่ยที่จะมาในแนว สาม ดี อนิเมะที่มีความสวยเนียบและก็ดูดีมากๆครับส่วนระบบ gameplay เนี่ยจะมาในแนวแอคชั่นครับที่ดุเดือดแบบสุดๆและทำออกมาได้โดนใจมากครับทั้งการเล่นเองคุมเองไม่มี auto การเคลื่อนไหวอะไรต่างๆก็ดูพลิ้วไหวเป็นธรรมชาตินะมีระบบการอัปเกรดที่หลากหลายไม่ซ้ำซากครับแถมเนื้อเรื่องเนี่ยก็สนุกอีกด้วยและที่สำคัญครับมีภาษาไทยด้วยนะสำหรับใครที่ชอบแนวนี้ก็ถือว่าเกมนี้พลาดไม่ได้อีกเกมหนึ่งเลยครับ อันดับที่ แปด Sword Art Online Integral Factor สำหรับใครที่เป็นแฟนอนิเมะของ Sword Art Online ต้องชื่นชอบในเกมนี้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยเราจะได้รับบทเป็นหนึ่งตัวละครที่อยู่ในโลกของ Sword Art Online นั่นเองและจะต้องหาทางเคลียร์ดันเจียนสูงกว่า หนึ่งร้อย ชั้นร่วมกับผู้เล่นคนอื่นเรียกได้ว่าต้องเดินตามเนื้อเรื่องของอนิเมะนี้เลยก็ว่าได้ครับในส่วนของระบบ gameplay นั้นก็จะมาในแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เต็มรูปแบบเลยครับสามารถปรับแต่งหน้าตาสีผมของตัวละครของเราได้ ปรับแต่งค่าพลังแล้วก็ skill ได้ครับ ผสมกับระบบ quest นะที่ประสานเข้ากับเนื้อเรื่องสุดเข้มข้นได้อย่างลงตัวเลย รวมไปถึงระบบ boss battle ครับที่ให้ได้มันกัน อีกทั้งงานกราฟิกของเกมนี้ก็ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่านี่คือเกม Sword Art Online ที่น่าเล่นที่สุดแล้วในฉบับมือถือเลยล่ะครับ อันดับที่ เจ็ด Guardian Tales เกมที่ให้ความรู้สึกเหมือนเกมแนว adventure สมัยเก่ามากๆเลยนะสำหรับเกมนี้ โดยที่งานภาพของเขาเนี่ยจะมาในแนว แปด บิตครับ ที่ตัวละครนั้นก็ดูน่ารักและก็ไม่ซับซ้อนอะไรเท่าไหร่นัก โดยเราเนี่ยจะต้องบังคับอัศวินให้โจมตีศัตรูด้วยอาวุธและ skill ต่างๆครับ พร้อมทั้งเนี่ยเราสามารถอัปเกรดอุปกรณ์สวมใส่รวมไปถึงตัวละครของเราได้ เพื่อที่เตรียมรับมือกับศัตรูที่ค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองโดยความสนุกของเกมนี้อยู่ที่ระบบเนื้อเรื่องครับ เพราะทั้งสนุกแล้วก็ปนความฮาจากการแปลภาษาไทยมาพอสมควรเลย นอกจากนี้นั้นก็ยังผสมผสานระบบของเกมอย่าง RPG มือถือปัจจุบันเข้าไปด้วยครับ ซึ่งก็ใส่มาครบครันนะ ทั้งพวกการสุ่มหากาชาปอง การหาอาวุธ ระบบชุด costume แฟชั่น การ์ดเสริมพลังอะไรพวกนี้ แถมมีหลากหลายโหมดให้เราได้เลือกเล่นอีกด้วยครับ เอาเป็นว่าใครที่ไม่เคยลองเนี่ยก็ต้องจัดกันดูสักหน่อยแล้วล่ะครับสำหรับเกมนี้ อันดับที่ หก Cookie Run Kingdom เกมที่ย้ายคอนเซปต์จากการวิ่งหนีตายจากเตาอบครับ มาสู่การสร้างอาณาจักรแสนหวานของเหล่าคุกกี้กันนะ โดยในคราวนี้ครับ ตัวเกมเนี่ยมีระบบลูกเล่นและก็น่าสนใจมากขึ้นครับ รวมทั้งยังเข้าถึงกับทุกเพศทุกวัยได้อีกด้วย โดยรอบนี้ครับเขามาพร้อมกับงานภาพกราฟิกและเอฟเฟกต์ต่างๆที่สวยงามมากยิ่งขึ้น ตัวเกมเนี่ยขนตัวละครของเหล่าคุกกี้มาเพียบเลยนะซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมีเอกลักษณ์และก็ skill ที่แตกต่างออกไป สามารถใช้ในการจัดทีมต่อสู้ในสไตล์ของเราได้อย่างอิสระเลย ไม่ว่าจะเป็นการออกตะลุยด่านเพื่อพิชิตกว่า สองร้อย ฉากครับ หรือจะเป็นการ พี วี พี วัดฝีมือกับผู้เล่นคนอื่นก็ทำได้ นอกจากนี้แล้วเรายังสามารถสร้างและก็ตกแต่งอาณาจักรของเราครับ เพื่อปลดล็อกภารกิจทำไอเทมใหม่ๆครับ แถมตัวเกมเนี่ยมีภาษาไทยด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่ทำออกมาได้ดีและก็เล่นสนุกใช้ได้เลยล่ะครับ อันดับที่ ห้า Skylanders Ring of Hero หนึ่งในเกม ไอ พี ชื่อดังระดับโลกครับที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะโดยตัวเกมนี้เนี่ยก็มีเนื้อเรื่อง original ที่ไม่เหมือนใครแล้วก็มาพร้อมกับตัวละครของ Skylander ที่มีหน้าตาไม่ซ้ำกว่ากันถึง แปดสิบ ตัวอีกด้วยครับในส่วนรูปแบบของการต่อสู้นั้นจะมาในแนว Turn-Based นะที่ผู้เล่นเนี่ยจะได้เลือกการสร้างกลยุทธ์ของตนเองจากการใช้ธาตุของตัวละครครับผสมกับ skill การต่อสู้ทำให้เราเนี่ยสามารถสร้าง combo ได้มากมายมหาศาลเลยเรียกได้ว่าตัวเกมนี้เนี่ยมีระบบแฝงที่น่าสนใจมากๆอีกเกมหนึ่งครับสำหรับใครที่เป็นแฟนแนว Turn-Based เกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างมีคุณภาพดีเลยล่ะครับ อันดับที่สี่ Elona Mobile เกม Open World RPG สไตล์ Pixel ครับที่นำมาในรูปแบบของ roguelite นะให้เราได้ผจญภัยไปในดินแดนแฟนตาซีซึ่งตัวเกมนั้นก็มีเผ่าและอาชีพให้เลือกมากมายครับทางด้านของ gameplay เนี่ยมีความน่ารักโดยเฉพาะพวกของ skill action ต่างๆก็สวยงามและก็เล่นได้ไม่ยากนอกจากนี้แล้วยังมีระบบอื่นๆทั้งการอัปเกรด skill อัพของระบบ dungeon ที่มีมาไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย รูปแบบกันเลยรวมไปถึงพวกระบบการเพาะปลูกครับและการใช้ชีวิตภายในเกมแบบชิลๆก็มีมาให้เราได้ลองกันเหมือนกันนะถือว่าเป็นหนึ่งเกมครับที่เล่นค่อนข้างเพลินซึ่งใครเนี่ยชอบบรรยากาศแบบแนวคลาสสิกให้อารมณ์เหมือนเล่นเกมคอนโซลยุคเก่าๆเนี่ยก็ต้องลองเกมนี้กันเลยละครับ อันดับที่สาม Devil Book เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ทู ดี มุมมองจากด้านข้างครับที่จะให้เราเนี่ยได้รับบทเป็นตัวละคร size mini ออกตะลุยไปในโลกของหนังสือภาพครับที่ให้ความรู้สึกเหมือนอ่านนิทานยังไงอย่างนั้นเลยนะสำหรับเกมนี้โดยตัวเกมก็จะเน้นความเรียบง่ายครับเข้าถึงง่ายสามารถเล่นกันได้ทุกเพศทุกวัยเลยแถมยังออกแบบพื้นที่มาให้ออกสำรวจได้อย่างกว้างขวางครับอีกทั้งตลอดการเล่นเนี่ยยังมีโอกาสได้เห็นผู้เล่นอื่นๆทำกิจกรรมอยู่ตลอดเวลามีระบบ auto quest มาช่วยครับส่วนรูปแบบการเล่นอื่นๆเนี่ยก็จะให้เราจัดทีมตัวละครสลับสับเปลี่ยนการใช้งานอะไรพวกนี้แหละครับตามสถานการณ์ต่างๆซึ่งเวลาลง dungeon ก็ถือว่าค่อนข้างสนุกใช้ได้นะภาพดูลื่นไหลและก็น่ารักดีครับจัดว่าเป็นอีกหนึ่งเกมดีๆครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจะหามาลองกันนะครับ อันดับที่สอง Moonlight Sculptor นับว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ได้พิสูจน์ผลงานตัวเองมาแล้วอย่างมากมายนะ โดยตัวเกมนี้จะมาในแนว เอ็ม เอ็ม โอ RPG กราฟิกสไตล์การ์ตูนแฟนตาซีน่ารักน่ารักครับ ที่สร้างมาจากนิยายชื่อดังของเกาหลีเลยนะ ซึ่งก็จะมีการแปลเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยตัวเกมนั้นจะมาพร้อมกับตัวละครสายมิติคุณภาพสูงครับ มีสายอาชีพให้เราเลือกเล่นกว่า หก คลาสอาชีพด้วยกัน ซึ่งจุดเด่นจะอยู่ที่ตัวละครทุกอาชีพเนี่ยสามารถสวมใส่อาวุธของอาชีพอื่นๆได้ทั้งหมด นอกจากนี้แล้วยังมีคอนเทนต์อื่นที่น่าสนใจครับ หลายอย่างให้เราได้เข้าไปเล่นเลย ซึ่งก็เรียกได้ว่าน่าจะครบตามแบบฉบับของเกมสไตล์ เอ็ม เอ็ม โอ ละครับ ทั้งการเก็บเลเวล อัพ skill ทำ quest รวมไปถึงพวกระบบ life skill พวกนี้ก็มีมาให้ทั้งหมด สำหรับใครที่ชอบเกมแนว RPG ที่มีอะไรทำเยอะแยะไม่น่าเบื่อครับ ก็แนะนำเลยครับสำหรับ Moonlight Sculptor อันดับที่หนึ่ง Genshin Impact อันดับที่หนึ่งของเกม RPG ครับ คงต้องยกให้กับเกมที่ครบเครื่องทั้งเรื่องของเนื้อเรื่องภาพกราฟิก แล้วก็ระบบ gameplay นะ อย่าง Genshin Impact กัน จัดว่าตัวเกมนี้ครับ สร้างปรากฏการณ์เกม RPG Open World ได้อย่างมากเลย ด้วยเอกลักษณ์ของตัวละครของเขาครับ และระบบการเล่นที่มอบอิสระให้กับผู้เล่นนั้นสูงมาก เรียกได้ว่าจะให้เราทำอะไรก่อนที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ครับ สามารถทำได้เกือบทั้งหมดเลย โดยตัวเกมนี้ให้ความรู้สึกของโลกแฟนตาซีได้เข้าถึงอรรถรสมากๆครับ ทั้งวิวทิวทัศน์ต่างๆ เมืองผู้คนรวมไปถึง monster เนี่ย ทั้งหมดถูกออกแบบมาเป็นอย่างดีครับ มาพร้อมกับภาพกราฟิกสามมิติสุดสวยครับ เรียกได้ว่าเทพมากๆเลย เสน่ห์อย่างหนึ่งของตัวเกมนี้ครับ อยู่ที่ระบบธาตุนะ และการสร้างสรรค์ combo ต่างๆ ที่จะต้องผสมผสานในการต่อสู้ให้อย่างลงตัว ซึ่งตัวละครที่เราเลือกแต่ละตัวนั้นก็จะมีธาตุที่แตกต่างกันออกไปครับ และสามารถหาตัวละครใหม่ๆ จากเนื้อเรื่องหรือจะเป็นการสุ่มกาชาปองก็ได้นั่นเองสำหรับเกมเมอร์ที่ชื่นชอบการผจญภัยในดินแดนแฟนตาซีครับ เรียกได้ว่า Genshin Impact ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมมือถือที่ค่อนข้างตอบโจทย์ครับ ที่สำคัญตัวเกมนี้รองรับภาษาไทย แล้วก็สามารถเล่น cross platform กับ พี ซี แล้วก็มือถือกันได้ด้วยครับก็ครบทั้ง สิบ อันดับเกม RPG น่าเล่นแล้วครับ และที่สำคัญลงสโตร์บ้านเรากันแล้วนะ ซึ่งก็มีอีกหลายเกมครับ ที่อาจจะไม่ได้มาจัดอันดับในครั้งนี้ด้วย ถ้าหากว่าขาดเกมไหนไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับ ส่วนคลิปต่อไปนั้นจะเป็นคอนเทนต์อะไรครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ